เราจะไปลูกน้ำครับ นี่ก็ เดินลงทางใต้ครับ ไปลูกน้ำที่น้ำโขงครับ นี่ก็มาหยิบอะไรครับ เดินไปครับ ไป ไป โอ้ไป โอ้ อันนี้ก็คนหลังเดินมาบาดหนักเลยครับ
นี่นะครับจะไปทางนะครับ ตามผมมาเลยครับ ผมพาพูดไปนะครับนี่ครับ
นี่ก็จะไปทางลับ
เมื่อกี้ไม่ท้ายพวกเรามาไปทาง ท้ายนะคะ
ครับ
รับพวกงูจะเดินทางครับ
พวกเรามาทางลัดครับ ไม่มีใครรู้ครับ
ตามพวกผมมาเลยครับสบายสบาย ถ้าตรงนี้จะมีหลุมหลบภัยนะ ไม่ทราบว่าอยู่ฝั่งไหนแล้วครับ ฝั่งนู้นครับหลุมหลบภัยอะ แต่จะเข้าไปไม่ได้นะ
เข้าไปยากมากครับ
ผมจะพาไปดูหลุมหลบภัยนะ ลูกผมจำที่ได้อยู่นะครับ หลุมหลบภัยครับ โอ้สงสัยจะจำที่ไม่ได้นะครับหลุมหลบภัยไปที่ หลุมของพวกเราเลย
ไปแล้วครับ เดินตรงไป
นะครับตอนนี้พวกเรากำลังเดินนะครับ
หกท่าเรือใช่ไหม
เราจะไปจับช้างครับ
นี่คือแก๊งหกท่าเรือครับ
นั่งสามคน
แก๊งหกท่าเรือครับ
อะไรครับ ผมก็เดินไปแล้ว
นี่ครับถึงแล้วครับ นี่หลุมหลบภัยของเรา จะเข้าไปได้เลยครับ ไปนอนกับคุณหอครับ สบายนะครับ หลุมหลบภัยของเราจะเดินมาทางนี้ครับ โอ้โหครับ มีดอกตำจาก
ก็จะไปทางลัดครับ
เดินมายากมากนะครับตอนนี้โอ้โห
ได้เป็นแบบทางแล้ว
ก็เดิน อย่างมีความสุขครับ
มาจะมาถึงตรงนี้
ยัดแม่
ตากลมแรงครับ ตากแม่หนา
ตอนนี้ผมก็จบแล้วครับ ผมก็มาถึงจุดหมายที่รอคอย